ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับ EP8 นะครับ วันนี้เราจะไปทุ่งนากันนะครับ ไปกันเลย เราก็จะมีน้องสาวขับรถให้นะครับ อันนี้ก็รถแรงเหมือนกันนะฮะ ทางไปนาเราก็จะประมาณนี้นะครับ เราก็ถึงนานะครับ คือเถียงนาน้อย เดี๋ยวเราจะพาไปทำอะไรกันนะครับ ไปดูได้เลยครับวันนี้ น้ำโคตรแรง ไปกันต่อครับ เราจะไปดูเขาจับปลากันนะฮะ เฮ้ย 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 ครับ ถึงแล้วนะครับ ที่จับปลา ดูเลยครับ มันก็จะมีเด็กน้อยโดดน้ำกัน ไป เราไปของเรา ดู ดู สิ เราจะมาหาป้าเรา ฮัลโหล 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 ใครวะ ใครวะ เราจะลงไปกันเลย
ฮะ ใส่อีกแล้ว โน ได้ปลาแล้วนะครับ ได้ปลาแล้ว
ก็จะมากางกระด้งกันนะครับ เฮ้ย ใจเย็น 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 โอ้ เด็กโดดน้ำ น้ำแรงขนาดนี้ ล่าสุดได้ปลาแล้วนะฮะ ว้าว โอ้โห ขั้นตอนการกางกระด้งนะฮะ
ออกกล้องดู เบิ่งเราถ่ายไปลง
วันนี้คาดว่าจะได้ปลาไหมฮะ
เอา ตึกปลาก็ได้ปลาตัวเนาะ
เออ ตึกปลาจะได้กุ้งได้ไงเนาะ <laughs> จะมีคนเลี้ยงไอติมเราด้วยนะฮะ มา มานี่
กิน แม่ เอาทุเรียนเด้อ
แม่ตัดมามัน
กูบ่จ่ายละ กูกินฟรีกู
เอายัง
เอาเผือก
ร้อนๆ แบบนี้ กินไอติมเถอะ
เอาหลอดดูดเอาเลยนะบัดนี้ค่ะ
อร่อย
มึงพากันเมือเอาน้ำใส่กระติกมากินปะ
ฮะ
มาทางนะ
โอ้
ชัดเจนเลย มึงห่างงึงงักอยู่ ปีกตายบ่ กูแล้ว เอาลงมาแช่
ฟัง
มาดูกันนะว่าตัวนี้มันจะได้ไหม กับคนยกโอ้โหโหโห ไปดูรอบๆดูรอบๆ
ตายกู
ตัดนี้
ไม่ได้นะ
ดูนะครับดูครับมันจะมีสาย sniper ที่มีตาดู ซูมไปเลย เป็นไงครับเป็นไง สายซุ่ม ยกนะครับจะยกแล้วก็จะได้ไหมได้ไหมครับ โอ้โห โอ้โห
ไม่มีครับ
ครั้งแรกครั้งแรกไม่เป็นไรครั้งต่อไปกระดุมพังหรือไม่ใช่
ครั้งต่อไปไม่มี
ชิวนะคุณเนาะที่สองนะครับยกครั้งที่สองจะได้ไหม ครั้งที่สอง
ไม่มี ครั้งสองไม่มี ว่างค่ะ
ครั้งที่สามครั้งที่สาม
ไม่ถูกไม่ต้องทำอะไร เพราะมันไม่ถูกแล้วจะทำยังไงเห็นไหม
ครั้งที่สามก็ไม่รู้โบมานโบมานตอนนี้โบมานโบมาน ต้อง มันจะมาหรือไม่มา
ไม่มาไม่มี
เออไม่มี
อีหยังวะ
นี่
ไม่ได้สัก
นี่ของกูนอกกูมีกระโส
เอานุ่นไปยังจะมาดูตอนได้กันนะครับ โอ้โหรอบนี้ได้เยอะเลยฮะ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ แม่งพอขึ้นมาได้เยอะเลยหรือเป็นเพราะกูวะ รอบนี้เต็มๆเลยครับ
มันเปิดอันนั้นบ่แม่นบ่แม่นบิดกุญแจมันบิดเอา
โอ้โห
มันกด
บรรยากาศตอนนี้ก็ร้อนมากครับอยู่ในร่ม3 คน คุณมาทำอะไรนี่
มากินข้าว
ผมมากินข้าว ดูสายซุ่มนะโอ้โห ทำคนเดียว ได้อย่างเยอะ ลงไปดูอีกครั้งกันเลย ตกซ้าย
ไอ้ทันไปแล้ว
อีหยังอันนี้ก็ได้
หยัง
มาจักฮ้อนจักเอา
ได้ไหมฮะได้ไหมได้ไหม
บ่ได้
ให้พูดกับกล้อง
ยกยอนะคะ
ยกยออะไรวะ
ลุ้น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 นะคะลุ้นนะคะ
ลุ้นนะครับลุ้นลุ้น จะได้ไหม
ไม่มีสักตัวค่ะรอบนี้รอรอบหน้า
โอ้ รอรอบหน้ารอบหน้าได้ไหม
รอรอบต่อไปนะคะรอบนี้ไม่ได้ค่ะ
ขึ้นกันเถอะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับไม่มีอะไรมากนะครับคลิปนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับไม่ได้ลงคลิปหลายวันละหลายอาทิตย์แล้วล่ะ ไปเถอะ